มาดูความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะแต่มีใจ จะลงท้ายหรือลงเอย ด้วยการเป็นอะไรกันหรอ เช็คสถานะก่อนนะ High Priestess ไม่ชัดเจน คุณไม่ได้รู้เลยว่าคุณเป็นอะไรสำหรับเขา แต่ด้วยจิตวิญญาณความรู้สึกของคุณลึกๆเนี่ย High Priestess อะ คุณเดาถูกนะว่าเขาอะมีความรู้สึกให้กับคุณ แต่ทั้งคู่อะ เลือกที่จะไม่พูด เขาก็จ้องจ้องคุณเหลือเกิน เพราะคุณอะค่อนข้างมีเสน่ห์แล้วก็โดนใจเขามาก เขาใช้วิธีการจ้องการพูดคุยกับคุณคือการเรียนรู้ และ ไพ่สามไม้บ่งบอกว่าคนคนนี้มีการรอคอยนะ รอคอยคุณ หรือรอคอยความสำเร็จ รอคอยการเงิน ที่ให้มันดีกว่านี้ ให้มันเบาบางกว่านี้ถ้ามีหนี้สินนะ เพื่อจะได้เข้ามาในชีวิตคุณได้เต็มภาคภูมิมากกว่านี้ก็ได้ และตอนนี้ก็บอกได้เลยว่าเขานะมองคุณว่าเขาเป็นเช่น แค่เพื่อนหรือคนคุย แต่จริงๆอ่ะเขามองว่ามันจะเกิดขึ้นมากกว่านั้น ในลักษณะที่น่าจะเป็นคนรักได้ แต่เขาเลือกที่จะยังไม่แสดงออก ยังไม่ให้คุณได้รู้ถึงความรู้สึกลึกๆของเขาแบบนั้นน่ะ มันเป็นการ กั้นอารมณ์กั้นความรู้สึกของเขาค่อนข้างมาก เขาแบกรับความรู้สึกหนักมากกับการที่จะต้องพยายาม ไม่ ชอบคุณต่อหน้า แล้ว สิ่งที่เห็นไหมนี่คือข้างในใจเขา Knight of Cups คือเขามีใจให้คุณมาตั้งแต่แรกเริ่มแล้วแหละ แต่จะต้องถือเอาไว้ก่อน ม้ายังไม่เคลื่อนที่ ยังทำอะไรไม่ได้ มาก และเขาก็คิดว่าอีกไม่นานน่ะ ทุกอย่างมันจะเป็นไปอย่างที่เขาคิด แล้วส่วนตัวคุณ คุณมองว่า ก็ฉันมีดีอยู่แล้วอ่ะก็ถ้าไม่ชอบฉันก็ไม่เป็นไร ฉันก็จะอยู่ตรงเนี้ย ฉันก็ไม่ไล่ล่าเธอ แต่ฉันจะใช้การดึงดูดสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่ คนที่จะเป็นครอบครัวกับฉันเท่านั้นน่ะ คนที่จะมั่นคงกับฉันเท่านั้นน่ะ ถ้าไม่มั่นคง ยังไงมันก็ได้แค่เป็นเหมือนปลากัดน่ะ มองกันไปก็มองกันมาทำอะไรไม่ได้ นี่คือสิ่งที่คุณรู้สึก แล้วลงเอยกันเป็นอะไรอ่ะ ขอดูหน่อย เขาก็จะเก็บเงินเก็บทอง มีความมั่นคง เขาเป็นคนมั่นคงนะ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณไง ก็เป็นในเรื่องราวของการลงตัว การได้สานสัมพันธ์ที่มีการพัฒนา และที่สำคัญก็คือไพ่เดอะซันเป็นเนื้อคู่ เป็นเนื้อคู่